พระหลวงปู่โต๊ะ พระสมเด็จฐานเกยปีสองพันห้าร้อยสิบนะครับ องค์นี้เป็นสมเด็จฐานเกยมีขอบนะครับ เห็นไหมครับ ปกติเนี่ยฐานเกยเนี่ยถ้าตัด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 ปกตินะครับ จะตัดแค่นี้นะครับ อ่า อันนี้ก็ตัดมีขอบนะครับ ก็คือมีขอบเกิน ส่วนใหญ่ขอบเกินก็พบเจอน้อยนะครับ องค์นี้ถือว่ามีความสวยงามนะครับ โดยฐานเกยเนี่ย ใช้มวลสารเก่านะครับ ของพวกสิบสามพิมพ์แรกด้วยนะครับ มาเป็นส่วนผสมนะครับ ในการทำปีหนึ่งศูนย์นะครับ ที่เรียกฐานเกยเพราะตรงนี้จะเกยนะครับ อ่า ด้านหลังนะครับ จะเป็นลักษณะเนื้อไม่ตึงมากนะครับ เจาะซุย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 นะครับ มีเม็ดมวลสารดำแดงนะครับ อ่า องค์นี้นี่ผ่านการประกวดมาได้วันที่หนึ่งมานะครับ อ่ะ มาเดี๋ยวผมจะตีกล้องให้ดูครับ คำว่าฐานเกยคือตรงนี้ครับ จะมีเกยนะครับ เนี่ยถือว่าเปิดออกมีเนื้อขาวนะครับ ตรงนี้ถือว่ามีขอบนะครับ ความสวยงามก็อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้เลยนะครับ คือพระได้เดิมครับตรงนี้ นี่นะครับ เพื่อแฟนเพจท่านใดนะครับ มีพระหลวงโต๊ะจะขายนะครับ ทุกรูปทุกพิมพ์ส่งรูปไปดูได้ตาม ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับ ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านต้องการขายนะครับ มาทางไลน์นะครับ ให้กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้ว ไอ ดี ไลน์นะครับ ให้พิมพ์คำว่า S I P I T I สามหนึ่ง แล้วก็กดค้นหาครับ แล้วกดแชท ส่งรูปมาได้เลยทางนี้นะครับ